โหลสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมคือMURDER_ TH นั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเอาเกร6ดาวเนี่ยไปลองหาแลกกันในเซิร์ฟฝรั่งดูนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ยินมาว่าเกร6ดาวเนี่ยตอนเนี้ย rate มันนะราคาของ rate ฝรั่งของเกร6ดาวเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันกำลังขึ้นอยู่นะครับ จาก rate ที่ผมไปเห็นมาเนี่ยเกร6ดาวตอนนี้จาก 300 ขึ้นมาเป็น 500 นะครับ แล้วก็ความต้องการอยู่ที่ 8.5 นั่นเอง เดี๋ยวผมจะลองเอาไปหาแลกในเซิร์ฟฝรั่งดูนะครับ ไปกันเลย เราลองเดิน trade กันดูนะครับ ว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับ ประมาณนั้น แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้มา trade จริงจังนะครับ อันนี้แค่แบบมาเดินทดลองเฉยๆว่าไอ้เกร6ดาวเนี่ยสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับ มาลองดูกันฮอกไอเซนงั้นเหรอ trading ฮอกไอเซนเดินนะครับ ตอนนี้คือเดินหาเลยทีเดียวนะ ที่เกร6ดาวเนี่ยมันราคาขึ้นเพราะว่าด้วยความที่ว่าเอฟเฟกมันจะมานะครับ มีข่าวว่าเอฟเฟกมันจะมานั่นเองครับ เกร6ดาวนั่นเอง มาแล้วมาแล้วมีคน trade มาแล้วตอนนี้ฮิโซกะโอเคฮิโซกะนะครับ ประมาณ 450 นะตอนนี้เกร rate ตอนนี้มันก็เกินแล้ว อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับปิดไป มาต่อ นี่มีคน trade มาแล้ว คน trade มา เป็นไงชิโซกะปุกาโร่นะครับ ผมว่ายังไม่ค่อยคุ้มนะ ยังไม่ค่อยคุ้ม เพราะบวกตัวกิกี้มานะ บวกตัวกิกี้มานั่นเอง เดินหาต่อ กิมจอแล้ว 70% เหรอ โอเคนะครับ ใช่ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะด้วย rate ของโทชิโร่เนี่ย ตอนนี้มันกำลังขึ้นอยู่นะครับ rate ของโทชิโร่เนี่ย ตอนนี้มันประมาณ 1,400 แล้วนะครับ rate ของโทชินั่นเอง rate จาก 1,000 ขึ้นมาเป็น 1,400 นะครับ มากกว่าคาคุสึแล้วนะตอนนี้ ลูฟี่ <laughs> ลูฟี่มา ลูฟี่มาโหเอฟเฟกต์แต่ละคนนี่โคตรกระตุกเลย ต้องปรับแล้ววะมา trade มาอีกแล้ว trade มาอีกแล้ว เอ้ย กิมจอ กิมจอ 400 440 430นี่แหละ ผมลืม rate กิมจอแล้ว โอเค เขาบวกไข่ไอ้นี่มา ไม่ใช่ไข่ เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นแคปซูลครับ แคปซูล มาแล้วมาแล้วมีคนละดูซิเป็นอะไร โทโดน้ำแข็งไม่ใช่ rate ประมาณ250ครับโทโดน้ำแข็ง เกรประมาณ500เกรประมาณ500นะครับ rate ตอนนี้นะ เนื่องด้วยว่าตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวว่าเกร6ดาวกำลังจะมีเอฟเฟกต์นะครับประมาณนั้น ซึ่งใครมีนะครับผมแนะนำเก็บไว้เลยนะเพราะว่าตอนนี้มันก็แบบแลกได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับยิ่งแบบมีเกร6ดาวหลายๆตัวนะครับประมาณนั้น ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าสิ่งที่ผมเทรดไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับประมาณนั้นเลยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับบายครับผม
しか見えない何かを見つめる君が嫌いだ。見とれているかのような恋するようなそんな顔が嫌いだ。信じてたいけど信じれないこと、そんなのどうしたってきっとこれからだっていくつもあって、そのたんび起こって。